ว่าไงวัยรุ่นสบายดีไหม ตอนนี้เราอยู่กับเคราครัวนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำเมนูปลาดุกผัดพริกเผานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์เจ้าปลาดุกให้ว่าที่มาของเจ้าปลาดุกตัวนี้มันเป็นยังไง คอนเซปต์รายการผมก็คือใช้งบประมาณให้น้อยที่สุด แล้วก็อะไรที่มันอยู่ในตู้เย็นอะไรที่มันอยู่ในบ้านเอามาใช้ให้หมด เราก็จะ save งบประมาณไปอะไรที่มันอยู่ในบ้านเราก็เอามาทำแต่วันนี้เราจะทำด้วยกระทะ TITAN นะครับผม อันนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะฮะทักเข้ามาได้ที่เพจผมเลยนะครับผมวันนี้ผมจะใช้กับที่เป็นตัวท็อปนะฮะที่ใช้กับเตาไฟฟ้าได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับแคคๆนะครับผมขนมกล้วยเผือกมันม่วงฉาบนะครับและตอนนี้มีรสใหม่เข้ามาแล้วนะครับรสปาปริก้านะครับอันนี้สั่งเข้ามาได้นะฮะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของวันนี้ก่อนนะครับผมอย่างแรกก็จะมีกระเทียมสับนะครับเนื้อปลาดุกนะฮะอันนี้เป็นปลาดุกเลาะก้างแล้วนะครับผมอันนี้ผมมีคลิปการเลาะก้างปลาดุกให้มีแต่เนื้อนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงหั่นนะครับผมแล้วก็หอมใหญ่นะครับอันนี้หอมใหญ่แล้วแต่หั่นแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนอาจจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมแล้วก็จะมีใบโหระพานะครับแล้วก็จะเป็นต้นหอมนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดเตาก่อนอันนี้ให้เราใช้ไฟกลางพอนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากแล้วก็ต่อไปนะฮะด้วยความที่มันเป็นกระทะเคลือบอยู่แล้วแล้วเราไม่ต้องการใช้น้ำมันมากนะครับผมจะใช้น้ำมันจากพริกเผาเนี่ยครับในการเจียวกระเทียมนะฮะมีนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ อันนี้เจียวให้มันหอมก่อนนะครับให้กระเทียมหอมก่อนนะฮะ คือบางคนจะใส่น้ำมันในการเจียวกระเทียมก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากใช้น้ำมันเยอะนะฮะ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะครับให้ใส่เนื้อปลาดุกลงไปนะฮะ นี่ครับใส่ลงไปเลย พอใส่เนื้อปลาดุกลงไปนะครับก็คือทำให้ปลาดุกเริ่มมีความสุกนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับอันนี้น้ำน้ำพริกเผาแล้วแต่ว่าใครจะชอบใส่มากใส่น้อยนะฮะแต่ผมก็ใส่ค่อนข้างเยอะหน่อย นี่ครับใส่ไปเลยใส่แล้วก็คลุกเหมือนเดิมครับ อันนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าปลาดุกที่เราหั่นใหญ่ไปหน่อยนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันสุกช้าไปให้เราเติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่หอมใหญ่ไปก่อนนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะฮะ ต่อไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลนะฮะจริงๆน้ำตาลก็หนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะครับแต่ว่าผมไม่อยากใส่เยอะนะฮะเพราะว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยเวลาเขาโดนความร้อนเขาก็ให้ความหวานอยู่แล้วครับไอ้ผมใส่ไปนิดนึงตามด้วยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะฮะเครื่องปรุงพวกนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าใครจะชอบแบบไหนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่าลืมนะครับ ขนมแคะแคะสั่งได้นะครับผม ตามลิงก์ที่แปะไว้ด้านล่างเลยนะครับก็อันนี้นะครับกระทะ TITAN นะครับผมตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับทักเข้ามาในเพจของผมได้เลยนะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะฮะอันนี้เป็นกระทะตัวท็อปนะครับผมใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะฮะใช้กับเตาไฟฟ้าก็ได้หรือว่าเตาที่มีเปลวไฟก็ได้นะครับอันนี้เป็นกระทะเคลือบสิบชั้นนะครับผมเดี๋ยวเรารอให้เนื้อปลาสุกกว่านี้นิดนึงนะครับคือตอนนี้กระทะ TITAN ก็คือจะมีอยู่สองรุ่นนะครับจะมีรุ่นธรรมดากับรุ่นตัวท็อปนะครับผมคือรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะก็จะใช้ได้กับเตาแก๊สเตาเปลวไฟหรือว่าเตาที่ให้ความร้อนครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปอันนี้นะครับก็คือจะราคา ห หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งเตาอินฟราเรดหรือว่าเตาไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยนะฮะ อย่างนี้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ เพราะเป็นกระทะเคลือบสิบชั้น พอเนื้อปลาดุกเริ่มสุกแล้ว ให้เราใส่ต้นหอมลงไป ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับ ทั้งกลิ่นพริกแล้วก็กลิ่นหัวหอมนะฮะ กลิ่นพริกเผาด้วยครับ กลิ่นพริกชี้ฟ้าด้วย กลิ่น หอมมาก ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะ อื้อหือ สุดยอด นี่ครับผม แล้วสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ พอเราใส่ใบโหระพาลงไปเราปิดไฟได้เลยนะครับ เพราะว่าความร้อนในกระทะเนี่ยจะทำให้ใบโหระพาสลดนะครับผม คือเราไม่ได้ต้องการให้ใบโหระพาเขาสุกนะครับ แค่ต้องการให้เขาแบบสลดแล้วก็มีกลิ่นเฉยๆพอได้แล้วเราก็ตักใส่จานเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมไม่ติดกระทะเลยครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วกับเจ้าปลาดุกผัดพริกเผานะฮะ เรามาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นไงครับ น่ากินไหม เดี๋ยวผมชิมก่อน อืม อร่อยมากเลยครับ ผมกินอีกคำหนึ่ง เยี่ยมนะครับ อร่อยมากครับกับวันนี้เมนูปลาดุกผัดพริกเผานะครับผม ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ค้นหาเมนูด้วย คำว่าเคราครัวนะครับผม มันก็จะขึ้นมาใน YouTube นะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเมนูหน้าผมมาทำอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับผม ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ กินได้อร่อยด้วย